ว้ายคุณเป็นอะไรคะช่วยด้วยค่ะ มีคนหมดสติค่ะ
เป็นอะไรคะ
อยู่ดีๆเขาก็วิ่งมาแล้วก็หมดสติค่ะ ค่ะในการทำ CPR นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะคะ ประเมินว่าตัวผู้ช่วยปลอดภัยหรือไม่ แล้วก็ประเมินผู้ป่วยนะคะ ว่าผู้ป่วยปลอดภัยหรือไม่ หากไม่ปลอดภัยนะคะ ก็ให้โทร 1669 นะคะ แล้วก็พร้อมกับการทำ CPR ทันทีนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเรียกผู้ป่วยก่อนนะคะ คุณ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  หากผู้ป่วยไม่มีการตอบสนองหรือผู้ป่วยไม่ตื่นนะคะ แล้วก็โทร 1669 นะคะ พร้อมกับทำการ CPR ทันทีค่ะ ค่ะหลักการในการทำ CPR นะคะ แล้วก็แบ่งนะคะ แบ่งหน้าอกออกเป็นสองข้างนะคะ แล้วก็วัดตำแหน่งจากหัวนมมาถึงตรงกลางหน้าอกนะคะ แล้วก็ใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ วางลงไปนะคะ แล้วก็มือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ ประกบนะคะ สำหรับท่าที่เราจะใช้ในการ CPR นะคะ แขนต้องตึงนะคะ แขนห้ามงอค่ะ แล้วก็ทำการ CPR ได้เลยค่ะ
ค่ะการทำ CPR นะคะ มีทั้งหมด 2 แบบค่ะ คือเซตแรกนะคะ จะทำแบบ 1 นาทีค่ะ คือกด 100 ถึง 120 ครั้งนะคะ แล้วก็เซตที่ 2 นะคะ จะเป็น 5 เซตค่ะ เซตละ 30 ครั้งนะคะ แล้วก็สลับกับเป่าปากค่ะ
ค่ะการ CPR นะคะ ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพียงถ้าเรามีสติค่ะ ประเมินสถานการณ์ ประเมินผู้ป่วย แล้วก็โทร 1669 ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ค่ะ
วิธีการใช้เครื่อง AED
เปิดฝาครอบเครื่อง AED เครื่องจะเริ่มทำงานอัตโนมัติ โทร 1669 เรียกหน่วยกู้ชีพฉุกเฉิน แปะแผ่นอิเล็กโทรดลงบนหน้าอกของผู้ป่วย เครื่องจะเริ่มวิเคราะห์การเต้นของหัวใจ ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย กดปุ่มช็อคเมื่อเครื่องมีคำสั่ง ทำ CPR กดหน้าอกอย่างต่อเนื่อง 30 ครั้ง ช่วยหายใจ 2 ครั้ง เครื่องเริ่มวิเคราะห์การเต้นของหัวใจอีกครั้ง ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย กดปุ่มช็อคเมื่อเครื่องมีคำสั่ง ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่พยาบาลดูแลผู้ป่วยต่อไป